ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อกุศลมูลสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉนคือ โลภะอกุศลมูล หนึ่ง โทสะอกุศลมูล หนึ่ง โมหะอกุศลมูล หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โลภะจัดเป็นอกุศล บุคคลผู้โลภ กระทำกรรมใดด้วยกาย วาจาใจ แม้กรรมนั้น ก็เป็นอกุศล บุคคลผู้โลภ ถูกความโลภครอบงำ มีจิตอันความโลภกลุ่มรุม ย่อมก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียน การจองจำ ให้เสื่อมติเตียน หรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้น ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันลามกเป็นอันมาก ที่เกิดเพราะความโลภ มีความโลภเป็นเหตุ มีความโลภเป็นแดนเกิด มีความโลภเป็นปัจจัยนี้ ย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทสะ จัดเป็นอกุศล บุคคลผู้โกรธ กระทำกรรมใดด้วยกาย วาจาใจ แม้กรรมนั้น ก็เป็นอกุศล บุคคลนั้น ก็เป็นอกุศล บุคคลผู้โกรธ ถูกโทสะครอบงำ มีจิตอันโทสะกลุ่มรุม ย่อมก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียน การจองจำ ให้เสื่อมติเตียน หรือด้วยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้น ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันลามกเป็นอันมาก ที่เกิดเฉพาะความโกรธ มีความโกรธเป็นเหตุ มีความโกรธเป็นแดนเกิด มีความโกรธเป็นปัจจัยนี้ ย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้นด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โมหะ จัดเป็นอกุศล บุคคลผู้หลง กระทำกรรมใดด้วยกาย วาจาใจ แม้กรรมนั้น ก็เป็นอกุศล บุคคลผู้หลง ถูกโมหะครอบงำมีจิตอันโมหะกลุ่มรุม ย่อมก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อมติเตียน หรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้น ก็เป็นอกุศล อกุศลธรรมอันลามกเป็นอันมาก ที่เกิดเพราะความหลง มีความหลงเป็นเหตุ มีความหลงเป็นแดนเกิด มีความหลงเป็นปัจจัยนี้ ย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเห็นปานนี้เรียกว่า พูดไม่ถูกการบ้าง พูดแต่คำไม่เป็นจริงบ้าง พูดไม่อิงอรรถบ้าง พูดไม่อิงธรรมบ้าง พูดไม่อิงวินัยบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุอะไร บุคคลเห็นปานนี้จึงเรียกว่า พูดไม่ถูกการบ้าง พูดแต่คำไม่เป็นจริงบ้าง พูดไม่อิงอรรถบ้าง พูดไม่อิงธรรมบ้าง พูดไม่อิงวินัยบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจริงอย่างนั้น บุคคลนี้ย่อมก่อทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นโดยไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อมติเตียนหรือขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง และเขา เมื่อถูกกล่าวโทษด้วยเรื่องที่เป็นจริง ก็กล่าวคำปฏิเสธ ไม่ยอมรับรู้ เมื่อถูกกล่าวโทษด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริง กลับไม่พยายามที่จะปฏิเสธเรื่องนั้น แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ เรื่องนี้จึงไม่แท้ ไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้นบุคคลเห็นปานนี้จึงเรียกว่า พูดไม่ถูกการบ้าง พูดแต่คำไม่เป็นจริงบ้าง พูดไม่อิงอรรถบ้าง พูดไม่อิงธรรมบ้าง พูดไม่อิงวินัยบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเห็นปานนี้ ถูกธรรมะที่เป็นบาปอกุศล ซึ่งเกิดเพราะความโลภครอบงำมีจิตอันอกุศลธรรมกลุ่มรุม ในปัจจุบันย่อมอยู่เป็นทุกข์ลำบากคับแค้นเดือดร้อน เมื่อแต่กายตายไป ทุกขติเป็นอันหวังได้ บุคคลเห็นปานนี้ ถูกธรรมะที่เป็นบาปอกุศล ซึ่งเกิดเพราะความโกรธครอบงำถูกธรรมะที่เป็นบาปอกุศลซึ่งเกิดเพราะโมหะครอบงำมีจิตอันอกุศลธรรมกลุ่มรุม ในปัจจุบันย่อมอยู่เป็นทุกข์ลำบากคับแค้นเดือดร้อน เมื่อแต่กายตายไป ทุกขติเป็นอันหวังได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเห็นปานนี้ ถูกธรรมะที่เป็นบาปอกุศล ซึ่งเกิดเพราะโลภะครอบงำ เมื่อแต่กายตายไป ทุกขติเป็นอันหวังได้ เปรียบเหมือนต้นสาละ ต้นตะแบกหรือต้นสะครอ ที่ถูกเครือเถาย่านทรายสามชนิดคลุมยอด พันรอบต้น ย่อมถึงความเสื่อมความพินาศความฉิบหาย ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อกุศลมูลสามอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุศลมูลสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉนคืออโลภะกุศลมูลหนึ่งอโทสะกุศลมูลหนึ่งอโมหะกุศลมูลหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อโลภะ ก็จัดเป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โลภ กระทำกรรมใดด้วยกายวาจาใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โลภ ไม่ถูกความโลภครอบงำมีจิตอันความโลภไม่กลุ่มรุม ไม่ก่อทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นโดยความไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อม หรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่าฉันเป็นคนมีกำลังตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้นก็เป็นกุศล กุศลธรรมอันเป็นอันมากที่เกิดเพราะความไม่โลภ มีความไม่โลภเป็นเหตุ มีความไม่โลภเป็นแดนเกิด มีความไม่โลภเป็นปัจจัยย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อโทสะก็จัดเป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โกรธ กระทำกรรมใดด้วยกาย วาจาใจ แม้กรรมนั้นก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่โกรธ ไม่ถูกความโกรธครอบงำมีจิตอันความโกรธไม่กลุ่มรุม ไม่ก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยความไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อมติเตียน หรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้นก็เป็นกุศล กุศลธรรมเป็นอันมาก ที่เกิดเพราะความไม่โกรธ มีความไม่โกรธเป็นเหตุ มีความไม่โกรธเป็นแดนเกิด มีความไม่โกรธเป็นปัจจัยนี้ ย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อโมหะ ก็จัดเป็นกุศล บุคคลผู้ไม่หลง กระทำกรรมใดด้วยกาย วาจาใจ แม้กรรมนั้น ก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่หลง ไม่ถูกความหลงครอบงำมีจิตอันความหลงไม่กลุ่มรุม ไม่ก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยความไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อมติเตียน หรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง แม้ข้อนั้นก็เป็นกุศล กุศลธรรมเป็นอันมาก ที่เกิดเพราะความไม่หลง มีความไม่หลงเป็นเหตุ มีความไม่หลงเป็นแดนเกิด มีความไม่หลงเป็นปัจจัยนี้ ย่อมเกิดมีแก่บุคคลนั้น ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเห็นปานนี้เรียกว่า พูดถูกการบ้าง พูดแต่คำที่เป็นจริงบ้าง พูดอิงอรรถบ้าง พูดอิงธรรมบ้าง พูดอิงวินัยบ้าง ก็เพราะเหตุอะไร บุคคลเห็นปานนี้เรียกว่า พูดถูกการบ้าง พูดแต่คำที่เป็นจริงบ้าง พูดอิงอรรถบ้าง พูดอิงธรรมบ้าง พูดอิงวินัยบ้าง จริงอย่างนั้น บุคคลนี้ย่อมไม่ก่อให้เกิดทุกข์แก่ผู้อื่นโดยไม่เป็นจริง ด้วยการเบียดเบียนจองจำให้เสื่อมติเตียนหรือโดยการขับไล่ ด้วยการอวดอ้างว่า ฉันเป็นคนมีกำลัง ตั้งอยู่ในกำลัง และเมื่อเขาถูกกล่าวโทษด้วยเรื่องที่เป็นจริง ก็ยอมรับไม่กล่าวคำปฏิเสธ เมื่อถูกกล่าวโทษด้วยเรื่องที่ไม่เป็นจริง ก็พยายามที่จะปฏิเสธข้อที่ถูกกล่าวหานั้นว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ เรื่องนี้จึงไม่แท้ไม่จริง เพราะเหตุนั้น บุคคลเห็นปานนี้จึงเรียกว่า พูดถูกการบ้าง พูดแต่คำที่เป็นจริงบ้าง พูดอิงอรรถบ้าง พูดอิงธรรมบ้าง พูดอิงวินัยบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเห็นปานนี้ ละธรรมะฝ่ายบาปอกุศลที่เกิดเพราะโลภะได้แล้ว ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำให้ไม่มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่มีทุกข์ไม่คับแค้นไม่เดือดร้อน ปรินิพพานในปัจจุบันนี้เอง บุคคลเห็นปานนี้ ละธรรมะฝ่ายบาปอกุศล ที่เกิดเพราะโทสะได้แล้ว ละธรรมะฝ่ายบาปอกุศล ที่เกิดเพราะโมหะได้แล้ว ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่มีทุกข์ไม่คับแค้นไม่เดือดร้อน ปรินิพพานในปัจจุบันนี้เอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นสาละ ต้นตะแบกหรือต้นสะครอ ถูกเครือเถาย่านทราย3ชนิดคลุมยอด พันจนรอบ คราวนั้น บุรุษ พึงถือเอาจอบและตะกร้ามา เขาตัดเครือเถาย่านทรายนั้นที่ราก แล้วพึงขุดจนรอบ แล้วถอนเอารากขึ้นโดยที่สุด แม้เพียงเท่าต้นหญ้าคา เขาพึงหั่นเครือเถาย่านทรายนั้น ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วผ่า แล้วเอารวมกันเข้าแล้ว ผึ่งที่ลมและแดด แล้วพึงเอาไฟเผา แล้วทำให้เป็นเขม่า และพึงโปรยที่ลมพายุ หรือพึงลอยเสียในแม่น้ำที่มีกระแสไหลเชี่ยว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เครือเถาย่านทรายเหล่านั้น ถูกบุรุษนั้นตัดรากขาด ทำให้ไม่มีที่ตั้งดุจตาลยอดด้วน ทำให้ไม่มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมะฝ่ายบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแต่โลภะ บุคคลเห็นปาณีละได้แล้ว ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่มีทุกข์ไม่คับแค้น ปรินิพพานในปัจจุบันนี้เอง ที่เกิดแต่โทสะ บุคคลเห็นปานนี้ละได้แล้ว ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่มีทุกข์ ไม่คับแค้น ปรินิพพานในปัจจุบันนี้เอง ที่เกิดแต่โมหะ บุคคลเห็นปานนี้ละได้แล้ว ถอนรากขึ้นแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มี ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่มีทุกข์ไม่คับแค้น ปรินิพพานในปัจจุบันนี้เอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุศลมูล3อย่างนี้แล